อืม คุณเคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าสมมติว่าเราฆ่า Raiden ได้ก่อนที่เกจสายฟ้าของ Raiden มันจะเต็มเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง Raiden อ่ะจะตายหรือเปล่า หรือว่า Raiden จะกดแปลงร่างมาเป็นร่างสองเลย
することがないなら、
เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผมสงสัยนะ
私が遊びに連れて行ってあげましょうか。
เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็เลยจัดทีมเทพศาสตราของผม บอกเลยทีมนี้ damage โคตร full ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เลือด Raiden คือ สอง ล้านกว่าๆ การที่เราจะทำ damage ภายในไม่กี่นาทีให้ได้ สอง ล้านกว่าๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้อาหารที่ผมคิดว่าเทพที่สุดในเกมนี้ นั่นก็คือพายเอิบอิ่มเวอร์ชัน deluxe ทำเองนะครับ เพิ่มอัตราคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน potion ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแค่ขาดเรื่องอัตราคริเฉยๆนะ โอเค ผมเข้า dungeon มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในจังหวะนี้ผมจะกดตัว B แล้วรีบกินอาหาร เพื่อที่จะไปสู้กับแม่ Raiden เออ
手をつなぎましょう。
อ่ะ การจัดทีมของผม
裁きの雷。
ผมมั่นใจมากเลยนะครับ
みんなを守るからね。
แม่งมีแต่ตัว damage ล้วนเลย
強戦。
ปึ๊บ
文法。
万代をもって葬り去りましふふ。
เออโห damage โคตรแรงเลย damage สุดยอดมากคุณผู้ชม
私のお家にいらっしゃい。
ผมรู้สึกว่าทีมนี้มันเป็น damage ที่
見切りました。
full มากเลยนะ
稲光、この目ですなわちを見届けましょう。
ทีมชาติอีกทีมหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย นี่มันทีมชาติอีกทีมหนึ่ง
ひゅっ。
นี่มันแรงจริงนะคุณผู้ชม แล้วก็มันมีแบบผมเรียกว่าอะไรวะ ซี หก ของบาบาร่าแล้วกัน คือ ซี หก ของบาบาร่าผมก็มีไง แล้วแบบถ้าจัดทีมใหม่อย่างนี้นะ
無力形です。
damage ก็แรง
手をつなぎましょう。
มีชุบชีวิตด้วยนะครับเผื่อกันตายเอาไว้
裁きの雷、
แถมบาบาร่ากดสี่ก็ฮิวแบบเกือบเต็มแล้วอะ
万代をもって葬り去りましょう。
เนี่ยดูดูเห็นปะ
来光よ、
โอ้โห มัน Light Cover แล้วอะ
永遠の月を。
Light Cover หรอ Light Cover หรอไม่สนครับผมไม่สนครับ
痛くしちゃうかも。知識を
ผมกด ulti หลบด้วย
あなたにも。
ไปไหนละ
逃げ道はありません。遅い。
เฮ้ย โอโซยเหรอ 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 นี่ เป็นไง โอ้โห ตายก่อน ผมชนะ <laughs> เอาจริงๆ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ คือมันสู้กับ Raiden เสร็จก็คือจบนะครับ แล้วแค่มาพิสูจน์กันว่าถ้า Raiden มันตายก่อนที่เกจไฟฟ้ามันจะเต็มเนี่ย มันจะแปลงร่างหรือเปล่า สรุปก็คือมันก็ไม่ได้แปลงร่างอะไรเนาะ เราก็ชนะมาแบบชิวๆอ่ะ ง่ายๆเลยคือแบบไอ้ตัวพวกนี้มัน damage full เกิน เนี่ยดูคุณผู้ชมทีมผมมันก็ไม่ได้จัดอะไรขนาดนั้นนะ มันก็แบบเป็น ดี พี เอส ทั้งสามตัว แต่มันเป็นทีมที่ดูเหมือนเป็น support แล้วก็ช่วยกันได้ดีอ่ะ เป็น support เป็น ดี พี เอส แบบไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องมาเป็น ดี พี เอส หลักๆ คือแบบจะเอาตัวไหนมาเล่นก็ได้ แต่ว่าค่อยๆสลับมาเล่นนะ มันก็เป็นทีมที่มีแนวคิดที่ดีนะผมว่า แล้วก็สู้กับ Raiden ได้แบบเลือดสองล้านอ่ะคุณผู้ชม แต่สู้ได้ก่อนที่ Raiden จะแปลงร่าง เป็นทีมที่โคตรเก่งเลยนะ ถ้าให้ผมเทียบทีมที่ผมเอาไปสู้กับ Raiden ปะกี้นะครับ กับทีมชาตินะครับ ผมมองว่าทีมปะเกียโหดกว่าทีมชาตินะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละคร meta ทั้งสามตัวนะครับ เอ้ยหรือว่า Raiden ไม่ใช่ meta หรอวะ Raiden เป็น meta อยู่มั้ง meta สายฟ้า แต่สำหรับผมผมว่าอันนี้ยาเอะน่าจะเป็น meta สายฟ้ามากกว่านะครับ เพราะว่ายาเอะมัน ulti แรงกว่านะในรหัสผม ไม่รู้ว่าด้วย C หรือว่าอะไรนะ แต่ว่า C ที่ผมมีมันก็ไม่ได้ส่งเสริมเรื่อง ulti นี่หว่า แต่มันก็แรงกว่า มันแรงกว่า Raiden มากเลย ส่วนทีมชาตินะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ปั้นเรื่อง damage มาพอหรือเปล่า แต่ผมก็ปั้นแบบครอบคลุมนะ แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่ะ ก็ยังไม่จัดจ้านเท่าทีมบนน่ะ เท่าทีมที่เอาไปสู้กับ Raiden เอาเป็นว่าไม่ว่ายังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็มาทดสอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะพูดประโยคประจำใจของผมอีกเช่นเคย ไม่เข้าใจไม่เป็นไร